สวัสดีทุกคน วันนี้มาเที่ยวสวน เขาเรียกว่าสวนโอ้แต่มันมืดจังเลยมองไม่เห็นไฟหน้าฉัน Sanskrit Garden เดี๋ยวเดินไปรอบๆว่าสวนนี้มีอะไรมีอะไรบ้าง อยู่ข้างบ้านอาร์ตี้ขับรถมาวันนี้มันหยุดก็มาเดินชมสวนชมนกดอกไม้ ไปดูว่ามีอะไรนะฮะ สวนพอมีน้ำตกเขาก็จัดสวนเอาไว้เก๋ๆแบบนี้ดูสิเออเออน้ำตกน้ำตก <laughs> มาเที่ยวสวนค่ะ <laughs> โอ้โอ้ต้นไม้ nice up there beautiful มีดอกบัวด้วย นี่นะอือหือวันนี้เป็นสวนค่ะ มาเที่ยวสวน โอ้ได้ยินเสียงลิงค่างบ่างชะนีร้องแล้ว โอ้ได้ยินเสียงอะไรกึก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 กระรอกกระรอก นี่เดี๋ยวเขาพามาเที่ยวสวนก่อนมาดู โอ้ต้นไม้สูง Where do we go? We have to go where? Here? Your tour route. นี่ คุณลุงอุ๊ยเสียงชะนีเธอ มาเดินเล่นที่สวน โอ้มีเวทีให้นั่งด้วย stage ดอกไม้ดอกไม้บัว Let's say hello. Wow, นกฟลามิงโก is that right?
Yes.
Is a flamingo, right?
Pink flamingo.
Pink flamingo, nice. Oh, nice. นกนกฟลามิงโกที่สีเป็นสีชมพู เพราะว่าฉี่กินกุ้งเข้าใจไหมพอฉี่กินกุ้งแล้วกุ้งมันก็ไปเป็นแบบว่าเป็นสีไงสีก็ตกไปในกระเพาะแล้วก็ออกเป็นสีชมพูเห็นไหมที่เป็นอย่างเงี้ย อันนี้เขาบอกมาเห็นไหมเออฉี่กินกุ้งว่ะ ดอกไม้เฟื่องฟ้าป่า That was nice. I like it. Nice, nice. Good choice. Look at this one. Wow. Ooh, what is this? This show perform?
Yep. They used to have, they used to have pride parties here.
Where? Oh, nice. Can, can we go in there or no?
Yeah.
No, right?
Yes, you can go in here.
I can go down and there.
So
Mm-hmm.
Paul used to have the red and green, red and green bash here,
Performing? Oh, okay.
and the drag queens used
Oh, this one is nice. ชมความสวยงามของธรรมชาติในวันหยุดวันนี้นะครับผมอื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 ม Big fish, big fish.
And the little fish over here.
Yeah, see a lot of little fish.
Yeah.
Yeah. Look at the big one. They're gonna eat the small one. Look at that. It's a big one. Huge.
And a lot of dragonflies.
Mm. No, they just go around here. That's it. You think you think it's too small?
Look at this guy.
Oh.
Yeah.
บ้านเราเรียกปลาเทศบาลเนี่ย You think you think this is too small for them or
No.
they don't they don't move that much, right? They stay there.
No, they don't. They just wanna they eat the algae and
Yeah. อันนี้ปลาเทศบาล they clean up they clean up they eat.
yeah, he's a catfish.
I know. And not they go over here too, they go over there, but not mostly they stay in here, they good.
Yeah.
เดี๋ยวจะมาดูต้นกระบองเพชรว่าต้นกระบองเพชรที่เนี่ยมันมีแบบว่าลักษณะอะไรยังไงบ้างนะมันมีหลากหลายรูปแบบต้นกระบองเพชรเรื่อยดูไปเลยนี่ต้นกระบองเพชรต้นกระบองเพชรอ่า nice. It's a huge one.
The roots underneath it, the raw, that's what they make tequila out of.
Tequila?
Yes.
Really?
Yeah, that's an agave tequila,
Nice. Root yeah, tequila.
tequila. Right.
Mexico. Nice.
สารพัดจากต้นกระบองเพชร นี่ดอกจำปาจำปี ใบกระบองเพชร เออ แล้วนี่คือว่านหางจระเข้ เห็นไหมโอ้สารพัด beautiful ต้นกระบองเพชร I know that's nice beautiful ค่ะ beautiful มาก เอาไปเลนนี้ดีกว่าจะได้เห็นกว้างๆ nice เออ กระบองเพชรนะคะเธอนี้ สารพัดจากกระบองเพชร คนที่เพิ่งเข้ามาดูเขาพามาเที่ยวสวน อันนี้คือเขาเรียกว่าซันซันเคนการ์เด้นเป็นสวนอยู่ใกล้ๆบ้าน ใช่ไหมว่ามาอยู่ตั้งนานแล้วไม่เคยมาสักที นี่ สวนหาสวน สวน พามาดูสวน มาเดินสวน พักผ่อนวันนี้มันหยุดอยากมาสูดอากาศสดๆ ชื่นๆ อยู่กับต้นไม้ เออ นะ อยู่อยู่กับต้นไม้แวกเขาเรียกอะไรนะ แพรกไม้ แล้วก็มีดอกไม้เยอะๆ พามาดูสวน นี่ สดใสสวยงาม มีต้นบอระเพ็ดด้วย นะ ต้นบอระเพ็ดสวยงามมาก ดอกไม้ผีเสื้อบินปุ๊บปับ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  ผีเสื้อบินสวยๆ นะครับผม Nice, beautiful. Woo!
Sorry, I'm doing a whole bunch. Making memories, Jamie, making memories. Come on now.